สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกทุกคนเด้อมื่อนี้ก็พบอพ่อกันคือเก่าทีส่งสะเพรลูกสาวหลาเนาะเมื่อนี่เขาก็ได้เข่าป่ามาหาหน่อไม้หนอพี่น้องอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ฮะเนาะกะต่าหาได้หน่อไม้อันหนึ่งหาหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องอันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่เนาะส่วนอันนี้สิเป็นหน่อไม้บงเนาะพี่น้องนี่แงมไปเห็นแต่นหน่อขาวๆเลยเนาะหน่อไม้บงก็บ่ฮห้วสิเอาหรือบอกเขาก็เลือกเอายามเนี่พอแยมนี่มันบ่อึดเนาะเขาก็เลือกเอาเลย มือนีสิบบเอาลายเสมอนั้นน้องพี่น้องมือหน่ะเอาลายจนแบบเอาเมื่อบบไวจนได้ห่ามกับน้องแผลเนาะมือนี่ก็น่องอันมากกับน้องแผลอะไรเกิดก็เป็นมือกล้องให้อันนี้ก็เป็นน่องไม้เนาะพี่น้องพอดีเผาสัน่นหนึ่งนะเนาะ,เ,นอะเอาไปเผาเหมาะสมเลยส่นหนงแต่พันเอาลายก็นักตัวเองคิดว่าชิมาฮาอันเอาเพราะเพราจะได้แกงอะไรเนาะเอาแบบแนงงน,น้อยตัวมันขึ้นสูงๆเพียวๆ,ๆนะเอาบ้องมันไปแกงพอดีแซมเนาะยนยดๆๆๆๆางย่นยงเขากะ บ่อยากเอาบันไดเพ่ามันก็หนักแล้วก็บ่คิดยากปานดเนาะแล้วก็หนักตัวเองแหละพ่เฮาก็มากลเนาะพี่น้องเอาลเนาะบ่เว้าลายเฮาก็สิได้ย่างไปหาน้ก็เลยเนาะพี่น้อง เอาก็เลือกเอาได้ยามเนี่ยพราะว่ามันมีลายเนาะเลือกเอาไปะตกขัดกำน,น้ำโผล่ยามเนี่ยมันมีลายพี่น้องอันนี้จะเป็นงงน้องไม้บงหน่อยจะเป็นงงน้องไม้บงไม้หัวนี่มันที่งงนี่น้องไม้บงแล้วก็น้องไม้ไผ่เนาะพี่น้องอันนี้เป็นน้องไม้บงอันนี้ก็เป็นน้องไม้ไผ่แบบปนกันโซลายกว่าีอันนี้น้องไม้ไผ่ลายกว่าเนาะน้องไม้ไงบงมันหากเกิดเป็นกรณน้อย เอาโพดต่เมื่อแะได้แกงเนาะคือสิหาส่าง่ายอีกหดอกตัวย่ามยีย่ามพลโบอุดเนาะอ่างผู้าหวยที่เ้องเย็นท่าได้ีนเย็นน้อไม่ล่าอะไรเลยอันเอาเบิร์หนีค่ะไม่ต้องนอนหนยจ้ะได้เอาดอกเอาอะไรจ้ะ để dây thích mặt rồi ích nhau nhưng có nhu hỏi mọi người chú ý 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 chú เอาเมื่อลานู่นนะต้มกินกินเป็นอะไรมั้ 也跑不快递。 ไม่เงี้ยเตอร์ดี ไม้าขึ้นเทียวสูงๆดูสิเลยม้ขึ้นเทียวสูๆสงๆ,งๆือสีแก้แแ่บอันขึ้นสูงแท้ๆต้นโตต่ำๆเนี่ยมันวิดยาวมาเลยมันต้องเอาโตส,สูงๆมัน,นงังเซลงดูได้มันยาวเลยตัดใสก่กระตานำที่นอกนครับุ มันนกบได้เเอาาะตัวมันมีแนวจอกบอกว่ามันสีแข็งนกไม้กระสับอะไรนี่นะมีหลายนอไม้กระสะับมีนอไ,ไม้บงนอไม้ไผ่นอไม้กระสะับอันนี้เป็นนอไม้กระสับกเอาบ้องมันเลยพี่น้องบ้องมันข,า,ขาวๆนี่กใแตกะตาเลยเนาะ บ้องนครับไอ้บ้องใหญ่บ้องขาวบ้องอยาวๆนี่ครับเมื่อวานมีฝนตกชุ่มซื่นขนาด บ,บ้องมันอ่อนค่ะคลีนบ้องมไม่ใครสบายดีเดว่น้องตัวนี้ยาาแหงลิ้นน้อยสาเฟนโูก

โอ้ยคนตกเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วข,ข้างกาเอาลุนนะตับขาดมันข้างข้างโกนานติดต้นไม้พูนพูนได้ถลีลาถะทางเอาหนามายกะรวดเด้ไง ตอนนี้ป้ามันสูงกว่าพอแหละอ่า <stimulus> ก้อมข้าวจั่วเขาเลยก็ได้เงาขอมวยเงาเนี่ยน้ำมันอุดเงาแรงมันอึดทำให้กรพันเอาเลยทาใี้กรเอ้งนนแรงออา anh em, mua, lựa, lựa cái, không, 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 nó không. Xe. À, cái này, làm Càng làm ăn có đây, sụp. cái nồi phần หา,าไปน้ำปอกไปน้ำเนาะบางอันกระโปะไปน้ำบางอันกระห็ดแบบยาวๆมือะ <c oughs> จังบอกฟ้ากระตาตัวได้ปอกก่อนนี่คือตัวชีเก่งทำอิดว่าชีเรื่องเอาแต่อันในน้อยซํานิ้ก้ยซาโปมือเรื่องเอาอันในน้อยดียวคือสูงๆอันในน้อยแต่ผัดมาเห็นแบบเห็นมันใหญ่เห็นมันใหญ่หม,หญมันงามก็เลยสะอ่อนก็เลยเอาวสะ ข่าวข่าวทำใส่อ้วกมันสูงมาเลยเอ้าจะอ่อนทำอ,อิดมาเล่อกเอาแค่อันทำนี่ทำนีนน่เนาะแต่อย่าไปหาได้กุกตัวนะเดินคนกระชิตกเลยได้เยขึ้นมากขึ้นมา <c oughs> ดี่ไปตกนะ

คตัวนี้ซับเปิดที่ได้พี่น้องมันอยู่สูงอยู่สูงแล้วับแข่งเพราเนาะแข่งเพราะว่ามีแมงอันนี้เจาะแมงกะระลุนเจาะนี่หูมันนี่หูแมงจะอ,อัน <c oughs> หูแมงกะระลุนเจาะมันเลยแข่งกระลุนอะแมงอันนิ้แมงคำแมงมันมีแมงอะนะมันเจาะมันกะแมงมันก็บไข่แต่ไข่แล้วก็เป็นตัวนอนตัวด้วง เขาสามารถเอาไปจีกินได้เนาะตัวนอนตัวด้วงอ่อตัวบักใหญ่หนึ่งทากปู้มือนี่ชมนิก้อยอยู่ในนี้อยู่ในหูหน่อไม้ไค่เอาไปจี่กินมันกินได้พี่นอ้องด้วงอันนี้เนาะด้วงอันด้วงหน่ไม้มันอยู่ในไหนมันปุก้มอยู่ในโกนนั่นหงูหน่อไม้ นูแล้วไม่ก็ใหญ่อะไรเด้สักลูก็ขนมนี่แหละนี่น้องที่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งเอาไปจี่กินมันอะไรนี่เขาได้ลายเอาไปขว่วยกินอันนี้ด้วงน้องไม่หรือว่าบางคนกับห้องบอกือกันเนาะแม่งอันแม่งยังบ้านท้องห้องจักกุ้ง แม่กระลูดท้องมันชีแบบลึกลักลึกรักมันอยู่นต้น้ก็อีโฮมาเห็นท้องอันเนี้ะมันอยู่นนต้นไม้นาะเดี๋ยวถ้าเราเอาเมื่อืันนี่เละพี่น้องก็ว่าพใหญ่อีกหนึ่งที่กินขวดกินมันสำหรับบางคนถุนกบก้ากินเนาะแต่ห้องกินได้มันอยู่เขาบอกมันเสบแลนวมัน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 แซ่บมันอยู่ในโคนต้นไม้เคาะออกก็ได้เคาะออกก็ตกแป๊บมันอ้วนเคาะก็ได้ ออกออกกันใส่กระต่ายไว้เนาะมันยาวพวกอจะเอาเมืองบบนีักอะไรเด้งคือเปลาะแอลกอฮอล์มันยาวนะมันยังเมีกระตายอู้ทางน่ะสูงแหเงอ้ยดิอืดมากมันคือสูงสูงเกินไปสูงเอาไม่ได้ยามนี่ต้องถือไม้เกาะมานะปักอะไรบ้องใหญ่บ้องใหญ่บ้องอ่อนขนาดโตขาวขนาดเลยขาว ใส่พ่อมีหมากินนนมีมีมกัญญากอกกัเามีเหดาหมากินอาไหมน้องไมอกน้อกอ่อนเล่มีเหยืดาหมากินอไหมมาไปอีกชงขมกอที่ได้ได no ้ม no. ือแหละพี่น้องบอกว่าได้ลายเนาะทำนี่ก็กินบวเบิร์ดอะไรกันวาเกงแต่กระจก แกงน่อยนหนึงสีเหลือกับพวกหัวเี็ดนันกินสุดดนีโบอยากสุดมกสมงวงลายบอกเลยนะยุงวงไลลายมาแค่นี้ง่ายมันแตอมอยู่นี่ หิวเข่าเลยไในมือถ้าไปหิวเข่าเนะี่ยห้องคือในมือตอนมาหายากทำนี้ยังไม่ได้มือสำเร็จค่ะมันหา,ง,า,หา,นง,หาง,ง่ายหาจนได้น่าจะเหนือหิวเข่าอดตแต่อันนี้มันหาง,ง่ายพอได้เก็เมือไว้พอได้บุ๊นี่มันพอได้ไดแล้วโคตรลายเลยแต่ว่าไม่มีใครเอาให้ได้ทางเพิงค่ะมันสูงเตีียมพด้มันต้องอรีเด้ขอร์นะคะซรัพย์ทางลุ่มมาแล้วก็ดึงมาลง โอ้ยมันมันแข็งมันชับเลยว่าได้ง่ายขนาดขนาดอันนี้ยังชับเสือที่ได้ไ้วชับบึงแหงแข็งแค่มันขึ้นชูงก็าะน้มันแงแข็งแล้วเสียมักเสียมบบอยากเข่ากันเลยเสียมเกี่ยวเสียมมันมันหลวกมตกตะบูลงไปมันรลวมมันก็ชับคนไดนะมันแข็งเลยมมนต้องใส่เกี่ยวเกี่ยวเข่าๆแต่ไม่ชุ่มชุ่เพราะอ้วกอวกเทียมชับเสือท่ได้มันโบขึ้น ฮะฮะอันนั้นมีสองสามอันบุตอัน,นจะเบาว่าแดงๆค่ะสามอันบมองเงา เาอาไคะะปคนฉลาดเ,เกี่ยวมาเตไม่โดัขาบอดนือเกี่ยวใไหมก็สู็องกได้จังตอนนี้เขาก็ได้ยาหาและน้องพี่น้องครับอิดว่าสิเอาอันไปโพได้แกงแต่ว่าเฮ็ดน้องไม้ลายสะอ่อน,นเนาะเฮ็ดน้อไม้มันลายมันขึ้นเหี่ยวมันหลายแล้วก็สะอ่อนก็เลยเอาเอาหลายซะ สัมมี่ก็น่าต้นอดากตายเพื่อชีวิตของเธือนกระตาก็ใหญ่เตออันนี้ก,กากวางห้องปอกเอาอะไรเนาะน้องแพนนะคนกับมืองานคนทายอยูคย่คู่ิวข้าวจะเพ้นจะฮิวข้าวเนาะน้ำห่วยเย็นเย็นป่าธรรมชาติกากพอปลอกเองกองอยู่นี่เราไม้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเราไม้ขึ้นเฮียวสูงเนาะ โอเคนาะพี่น้องคลิปนี้สาวเพนก็จะิโคจบเอาไว้ทำี้ก็เดอก็ก็จะลืมกดไล่กดแซ์กดซับตะค่ายหรือกดสั่นกระดิ่งเตือนให้นอกเปื่อสีบอพาดคลิปใหม่ๆแต่องของเขาแหละคลิปหน้าพบพ่อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้โตัวลาไปก่อนเดอขอกล่าวสวัสสบายดีสวัสดี